ถ้างั้นเดี๋ยวเราลองไปศัลยกรรมหน้าตามาแล้วกันนะเผื่อพวกนายจะได้สนใจเราขึ้นฟึบมาดูกันมามาดูกันว่าจะยังไงนะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการศัลยกรรมมาแล้วนะเป็นสาวเกาหลี โอ้จะบอกกับทุกคนนะว่าตอนนี้ในเกม Roblox เนี่ยมันก็ได้มีการแบบว่าอัปเดตไอเทมที่เป็นหัวเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะนอกจากตัวละครแล้วก็มีไอเทมหัวนี่แหละที่มีการแบบโอ้โหอัปเดตเข้ามามากมายทีเดียวนะแล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วยนะแม้แต่ไอเทมหัวสัญญาณไฟจราจรก็มาเด้อล่ะ <laughs> มีไฟกระพริบแดงเขียวแดงเขียวอ่ะแล้วเหลืองไม่มีเหรอมีแต่แดงกับเขียวอ่ะไม่มีเหลืองให้เราหน่อยเหรอ <laughs> เฮ้ยจะบอกว่ามันเท่มากนะแต่ในคลิปนี้เราจะมารีวิวหัวอันนี้กันบอกเลยนะว่าหัวอันนี้เป็นหัวที่ถ้าเกิดใครได้ใส่เข้าไปเนี่ยจะกลายเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในเกม Roblox เลยก็ว่าได้ มันชื่อว่าหัวกะโหลกตุ๊กตาผีสาวนะ เดี๋ยวเราลองกดดูกันฟึบมา มาดูกันนะทุกคน นี่เป็นไง ดูขนตาซะก่อน แค่ขนตาก็จึ้งใจแล้วนะทุกคน ดูริมฝีปากนะฮะ สวย ดูจมูกนะ โอ้โห ปากนี้จมูกหน่อย เอาง่ายๆเลยคือ หน้านี้คือใครใส่เข้าไปก็สวยอะรู้สึกว่ามันจะมีสองแบบด้วยกันนะ อันนี้เป็นแบบตาสีดำนะ แต่ว่าอีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบอ่าตาสีแดง ซึ่งแบบตาสีแดงเนี่ยมันก็จะดูน่ากลัวไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาแบบเป็นตาสีดำธรรมดาละกันเนี่ยราคา ห้าสิบสี่ Robux ถือว่าราคาก็พอรับได้นะทุกคนนะอ่ะเราก็มาจัดไปเลยนะทุกคนมาดูกันว่าถ้าเกิดเราใส่ไอเทมนี้เข้าไปเล่นตาม map มันจะเป็นยังไง แล้วคราวนี้เราก็ทำการใส่ไอเทมนี้เข้าไปเลยนี่ อันนี้คือพี่นิวนะใส่เข้ามาแล้วนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวขอมาตกแต่งโดยการแบบว่าเปลี่ยนทรงผมนะทุกคนนะ นี่สมมติเราใส่เป็นผมยาวสีดำแบบนี้เข้าไปใช่ปะสวยมากคือสวยเลยแหละทรงผมเหมาะกับหน้าตามากอันเนี้ยไม่ว่าทรงไหนก็เหมาะนะคิดว่านะเนี่ยขนาดเป็นผมสีชมพูหน้าม้าก็เหมาะนะแค่ขนตาก็กินขาดแล้วนะทุกคนนะปัดมาคาร่าเด้งฉ่ำมากนะนี่จะเห็นว่าหน้าตานี่คือไม่ว่าจะใส่ผมทรงไหนก็เหมาะกับหน้าตานี้เราก็จะมาแต่งแบบเป็นแนวสาวเกาลงเกาหลีกันดีกว่านะทุกคนนะเพราะว่าไหนๆหน้าตามันก็มาแบบนี้แล้วเหมาะกับการเป็นสาวเกาหลีมากมาดูกันนะทุกคนคือจะบอกว่าตอนนี้แต่งเสร็จแล้วนะไม่ต้องแต่งอะไรมากมายแต่งแค่นี้พอเพราะว่าเราจะมาเป็นสาวเกาหลีกันทำไมพี่นิวถึงไม่ทำรูปร่างให้มันผอมๆเพียวๆดีๆก็เพราะว่าเราเน้นหน้าตาเป็นหลักนะทุกคนนะบอกเลยว่าหุ่นยังไงก็ได้แต่ว่าหน้าเราสวยสักอย่างเอาแหละเดี๋ยวเราลองใช้หน้านี้เข้าไปเล่นตามแมปต่างๆกันดูนะว่ามันจะสวยแค่ไหนไปดูกันเราเคยทำคลิปเป็นสาวญี่ปุ่นไปแล้วแต่ว่าครั้งนี้เราจะมาเป็นสาวเกาหลีบ้างมาเจอคนไทยเจอคนไทยมาดิคนไทยอามาคุยกับเราหน่อยไหมล่ะคือจะหนีเราทำไมเนี่ยเราว่าเราก็หน้าตาสวยพอตัวนะทำไมต้องหนีเราด้วย <laughs> แล้วเราก็มาอยู่ในดงคนไทยไหนดูซินี่ชื่อว่าร้านเบเกอรี่ปิ้วปิ้ว ชื่อคือแบบว่าน่ารักมากใครเป็นเจ้าของร้านเนี่ยคนนี้หรือเปล่าเนี่ยอ๋อเจ้าของร้านอยู่ข้างในไหนดูซิคนไหนเอ่ยเจ้าของร้านอ๋อนี่ไงเจ้าของร้านนี่ไงเขียนข้างบนว่าเบเกอรี่ปิ้วๆนี่ไงแล้วก็นี้นะพี่นิวก็แบบพิมพ์ภาษาเกาหลีไปนะคำนี้มันแปลว่าสวัสดีภาษาเกาหลีนี่เลยเราก็แบบว่าพิมพ์ภาษาเกาหลีคุยกับเจ้าของร้านนะเฮ้ยนี่เบเกอรี่ปิ้วๆเราคุยกับเธออยู่นะนี่เราเป็นสาวเกาหลีนะคัมซามิดาและตอนนี้เจ้าของร้านก็ใจจดใจจ่อกับการขายโดนัทมากๆเลยนะโอ้โหเดี๋ยวคราวนี้เราลองทำหน้าตาเป็นหน้าตาธรรมดาก่อนเนี่ยอันนี้เป็นหน้าตาก่อนศัลยกรรมนะแล้วคราวนี้เราก็จะทำเป็นว่ายื่นตุ๊กตาลิงนี้ให้กับผู้คนใน Brookhaven มาดูกันว่าถ้าเกิดเราเออหน้าแบบนี้อะไรเงี้ยก่อนศัลยกรรมนะจะมีคนรับตุ๊กตาลิงจากเราไหมถือว่าเป็นการทดสอบสังคมอีกแล้วอ่านี่ไงก็จะมีคนแบบว่ายืนคุยกันอยู่เราลองยื่นตุ๊กตาลิงให้กับผู้ชายคนนี้ดูนะฟึบดูซิว่าเขาจะรับไหมยังไงจ๊ะรับไหมจ๊ะรับไหมเออไม่รับเฮ้ยทุกคนเขาไม่รับนะเขาไม่ยอมรับตุ๊กตาลิงจากเราเดี๋ยวลองส่งอีกรอบนึงดูนะว่าเขาจะรับไหมฟึบรับไหมเนี่ยรับไหมจ๊ะรับหรือเปล่าโอ้ก็ไม่รับนะแล้วแปลงร่างเป็นอะไรแล้วเนี่ยโอ้ตัวสูงขึ้นทันใดอ่ะเก็บตุ๊กตาลิงดีกว่าแล้วคราวนี้เราก็ลองเป็นแบบว่าเปลี่ยนหน้าตานะให้เป็นแบบว่าสาวเกาหลีอันนี้คือหลังศัลยกรรมแล้วนะจ๊ะนี่เป็นไงตาโตปากนิดจมูกหน่อยนะขนตาเด้งฉ่ำไปอันนี้เราก็ทำการศัลยกรรมมาแล้วนะแล้วคราวนี้เราก็ลองยื่นตุ๊กตาให้กับนายคนนี้ดูอีกรอบหนึ่งนะฟึบดูนะว่าเขาจะรับไหมรับไหมจ๊ะนี่เราไปศัลยกรรมมาแล้วนะเขาก็บอกว่าไม่ด้วยนะนี่เขาบอกว่าไม่เอา <laughs> ของแท้บอกเลยว่าของแท้ปฏิเสธของแท้นี่เขากล้าปฏิเสธสาวเกาหลีแบบเราเหรอเนี่ยโอเคผู้หญิงคนนี้คงเป็นแฟนนายสินะดูสินั่นหยิบปืนออกมาเลย <laughs> โอเคเราเก็บตุ๊กตาก็ได้โอเคนั่นคือแฟนนายใช่ไหมโอเคงั้นเรามาตรงนี้ดีกว่าอะไรอ่ะอุ๊ยคนไทยโอ้โหกำลังทำอะไรกันเนี่ยกำลังยืนคุยกันอยู่เลยนี่แต่งชุดนักเรียนไทยขนาดนี้แล้วก็พูดไทยขนาดนี้เอาแหละเราเริ่มปฏิบัติการดีกว่าโดยการยื่นตุ๊กตานี้ให้กับผู้ชายคนนี้โอ้โหเดี๋ยวทำไมหน้าจริงนายน่ากลัวมากล่ะฟึบดูนะว่าเขาจะรับไหมรับไหมเนาะรับไหมจ้า อย่าบอกนะว่าเรามาเจอคู่แฟนอีกแล้วไม่น่าใช่นะดูเหมือนกับว่าเขากำลังเพิ่งทำความรู้จักกันเราไปเล่นแมปอื่นแล้วนะเออเดี๋ยวเอาตุ๊กตาลิงไปจากเราก่อนได้ไหมล่ะ อ้าวเขาไปแล้วทุกคนเขาไปแล้วอ่ะงั้นเรายื่นตุ๊กตาลิงให้กับเธอคนนี้ก็ได้ฟึบดูซิว่าเธอจะรับไหมอ้าว <laughs> โอ้ไปทั้งคู่เลยไปกันหมดเลยทิ้งเราให้ว่าเวเดียวดายโอ้โหกอดตุ๊กตาลิงเองก็ได้มาที่นี่ดีกว่าคนไทยจ้าคนไทยเปิดร้านขายไอติมจ้าร้านไอติมยี่สิบบาทยี่สิบบาททุกแท่งหรือเปล่าไหนดูซิอ้าวสวัสดีจ้าโห นี่คนขายไอติมหมดเนี่ยทำไมดูเถื่อนจังอะเดี๋ยวเราลองแบบว่าส่งตุ๊กตาลิงให้กับเขาดูนะมาดูนะว่าเขาจะรับตุ๊กตาลิงจากเราไหม รับไหมจ้า ไม่รับเหรอฮะอ้าวไม่รับด้วย <laughs> โอ้โหไม่รับด้วยนี่นายเป็นเพื่อนกันปะเนี่ยเกย์หมดไม่สนลูกใคร เจอคำว่าเกย์อีกแล้วถ้างั้นเดี๋ยวเราลองไปศัลยกรรมหน้าตามาแล้วกันนะเผื่อพวกนายจะได้สนใจเราขึ้นฟึบมาดูกันมามาดูกันว่าจะยังไงนะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการศัลยกรรมมาแล้วนะเป็นสาวเกาหลี <laughs> มาเข้ามาในร้านกันนี่ให้นายเราไปศัลยกรรมมาแล้วอะรับตุ๊กตาลิงจากเราไหมฟึบมาดูกันนะว่าเขาจะยอมรับตุ๊กเอ้ยรับ <laughs> พอเราพอเราเปลี่ยนเป็นหน้าตาสาวเกาหลีตาโตขนตาเด้งเขารับตุ๊กตาลิงไปเลยอ่ะนายนี่มันสองมาตรฐานจริงๆเลยเนี่ยไฮแล้วก็เลยบอกกับเขาไปว่าเอารสชาไทยอยากกินชาไทยค่ะมีไอติมรสชาไทยไหมคะเออคุณครับคุณก็ดูสิครับว่ามันมีชาไทยหรือเปล่าในตู้ไม่มีชาไทยครับจะบอกว่าร้านไอติมนี้ขายดีมากนะถึงแม้ว่าเจ้าของร้านจะดูเถื่อนไปหน่อยก็เถอะนะมาตรงนี้ดีกว่าอ้าวเจอคนไทยอีกแล้วกายเองโสดครับผมเอาถ้าเกิดโสดแบบนี้ไม่น่าจะมีแฟนลองส่งตุ๊กตาให้กับกายดูนะคือจะบอกว่าก็ลืมเปลี่ยนหน้าเป็นก่อนศัลยกรรมเลยอะลองส่งดูเผื่อว่ากายจะชอบสาวเกาหลีเดี๋ยวขอยื่นตุ๊กตาลิงให้ก่อนอะตอนนี้ก็ยื่นตุ๊กตาลิงให้กายนะกายรับไหมกายรับไหมจ๊ะกายให้กายเออกายรับไปแล้วโอ้กายกายถือตุ๊กตาลิงนานด้วยอะแสดงว่ากายชอบขนตาเด้งฉ่ำของเราใช่ไหมเนี่ย <laughs> อุ๊ยกายเอาดอกไม้ขึ้นมากายอย่าบอกนะว่ากายจะให้ดอกไม้กับเราอะไม่นะกายไม่นะไม่เขินเขินมากเลยกายยังไงอะหรือว่านายออกมาถือเฉยๆอ้าว <laughs> จะบอกว่าตอนนี้กายเก็บดอกไม้เข้าไปแล้วนะตอนแรกก็นึกว่าจะส่งดอกไม้ให้เราไม่ใช่เข้าใจผิดอ้าวแล้วกายก็เดินหนีไปเลย <laughs> โถกายเราก็นึกว่าเราจะได้ดอกไม้จากนายเดี๋ยวเรามาส่งตุ๊กตาลิงให้กับเธอคนนี้บ้างดีกว่าโอ้โหจะบอกว่าดาบเท่มากเลยอะลองดูนะว่าเธอจะรับไหมฟึบมามาดูกันจะบอกว่าเราชอบรองเท้าแตะเธอมากเลยอะแล้วก็กางเกงขาสั้นเธอก็ลายสวยมาก <laughs> เป็นคนไทยแน่เลยแต่งแบบนี้แต่ดูแล้วเธอก็ก็ไม่รับตุ๊กตาลิงนะอุ้ยจะบอกว่าเดี๋ยวแต่งตัวเหมือนกันเลยรองเท้าแตะกางเกงลายเดียวกันเสื้อก็ลายเดียวกันโอ้โหนี่คือยังไงเนี่ยมาด้วยกันปะเนี่ยเอาเพื่อนกันแน่แท้แบบนี้เดี๋ยวลองส่งตุ๊กตาลิงให้กับเธอคนนี้ก็ได้นะฟึบอ่ะส่งไปแล้วรับบอนออ่ารับจ้า ขอบคุณนะสำหรับตุ๊กตาลิงเขาก็ส่งตุ๊กตาลิงคืนมาเอาไม่เอาเหรอไม่เอาแล้วเอาไปจะบอกว่าเรามาเจออะไรเนี่ยนาคน้อยโอ้โหแต่งตัวเป็นนาคเหรอนี่คือตัวนาคเหรอเนี่ยคล้ายๆแมวน้ำไหมอ่ะนาคน้อยมีแฟนชื่อนาคน้อยโอ้โหอ๋อนี่ไงครอบครัวนาคน้อยอ๋อนี่คือบ้านของนาคน้อยเหรอเนี่ย เอาล่ะทุกคนจะบอกว่าในคลิปนี้นะพี่นิวก็ได้มารีวิวไอเทมหัวอันใหม่นะคะที่มีเข้ามาใน Brookhaven จะบอกว่าไอเทมหัวอันเนี้ยมันสวยมากๆเลยนะนี่สวยไม่สวยล่ะดูดิเห็นไหมขนตาเด้งฉ่ำรับรองว่าถ้าเกิดใครใส่หัวไอเทมนี้เข้าไปคุณจะกลายเป็นคนสวยทันทีเห็นไหมสวยไม่สวยล่ะคิดดูนะหน้าตาเป็นตุ๊กตาสาวเกาหลีเลยก็ว่าได้ก็ลองไปใช้ไอเทมนี้กันดูเนี่ยรับรองว่าว้าวจริงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะครั้งหน้าจะมารีวิวไอเทมใหม่ๆอันไหนก็คอยติดตามกันดูด้วยนะวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆนี่นายเราให้ตุ๊กตาลิงเอาไปไหมเอาไปเลยเราให้ตุ๊กตาลิงเอาไหมเอ้ยรับไปเลยอ่ะอ่า แสดงว่านายชอบสาวเกาหลีใช่ไหมอ้าวเดี๋ยวนะนายส่งคืนเหรออ่ะอ๋อโอเคไม่อะฉันไม่เอาไปไปฉันไม่ชอบสาวเกาหลีโอ้โหหน้าแตกยับเลยคราวนี้
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burn.